สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับคลิปนี้ก็ สิพาท่านผู้ชมมาขอโชคลาภครับท่านผู้ชม พอดีมาพ้อศาลใหม่ครับเป็นศาลแห่งใหม่เป็นศาล อ่าปู่กับศาลย่าครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสองศาล ให้ปู่กับย่านี่อยู่คนละศาลนะครับท่านผู้ชม พอดีกะมาพ้อพอดีก็ถือโอกาสนี้มาขอโชคลาภกับศาลปู่ย่าแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศก็เทิงฮ้อนเทิงลมครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปขอโชคกัน นะครับ อืมโอ้ศาลเป็นไงครับท่านผู้ชม เอ๊ะผมสิจุด บอก จังไดดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อครับ ผมจะขอจุดเลขธูป อ่าในฝั่งของศาลตา แล้วก็จุดเลขธูปในฝั่งของศาลย่านั่นเลยครับเพราะว่าเพิ่นเป็นศาลแยกไหมครับท่านผู้ชม เป็นศาลแยกผมก็เลย สิปักเทิงจุดธูปบอกบอกกล่าวศาลปู่กับย่านี่คนละหม่องแล้วก็ ขอสองสองสองศาลนี่ไปน้ำกันเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นแยกกันอยู่เพิ่นบ่ได้อยู่ร่วมกันครับ ไปท่านผู้ชม นี่แหละครับศาล ปู่ย่าครับท่านผู้ชมอ๋อ เพิ่นมาขอเลขธูปกันหลายเด้อครับท่านผู้ชมนี่ อืม โอ้ หลายอยู่ครับท่านผู้ชมหลายอยู่ เพิ่นมาขอโชคลาภกัน อ๋อเพิ่นมาบนไข่ต้มน้ำครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อครับฟังของศาลย่านี่มีเลขธูป อ๋อมีเลขธูปอยู่ครับแต่ว่ามีเป็นหกเจ็ดแปด ตาเอ้ย ลูกหลานกราบสาธุนำมื้อนี้เดินทางมา พ้อเป็นศาลแห่งใหม่นำศาลปู่ย่า จังใดกะ มาขอโชคลาภมื้อนี้เขาเลขธูปตรงๆเต็มๆโลดเด้อทางเซียมซีก็ได้ นะครับผมต้องย่างบอกทั้งศาลปู่ปู่กับศาลย่าด้วยครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นแยกกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวมาจุดธูปเทียนกราบไหว้กันครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีอีกครั้งหนึงครับท่านผู้ชมกับ เป็นศาลปู่ย่าแต่ว่าเพิ่นแยกกันอยู่คนละศาลกันท่านผู้ชมผมก็ถือโอกาสนี้จุดเลขธูปอยู่ศาลปู่จุดเลขธูปอยู่ศาลย่านะครับแล้วก็ ปัก ปักธูปบอกกล่าวกราบไหว้อยู่ศาลปู่แล้วก็อยู่ศาลย่านะครับท่านผู้ชมเป็นสองศาลเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ติดกันครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ แต่ว่าเซียมซี่นี่ผมสิขอเขย่าอยู่หม่องเดียวละกันครับ น้ำผมก็ถวายอยู่สองชุดครับ ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมสำหรับ น้ำแดงกับน้ำเปล่าชุดนี้ผมก็สิไป ถวายเซ่นไหว้อยู่ศาลย่าแล้วกันครับ ส่วนเทียนนี่ก็ พอดีลมก็แห้งอยู่ครับท่านผู้ชม ผมก็จะขอ ถือโอกาสเป็น เป็นว่างเทียนแล้วกันนะเพราะว่าถ้าจุดคือสิบ่ติดดอกเพราะว่าลมแห้งครับท่านผู้ชม ขอเป็นว่างศาลละหนึ่งคู่แล้วกันครับ ช่วงเดี๋ยวต้องบัง จุดเทียนจักหน่อยครับเพราะว่าลมแห้ง นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาบอกกล่าวศาลปู่ก่อนครับ สาธุเด้อกราบสาธุศาลปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ก็ลูกหลานเดินทางมา เจอศาลปู่ซึ่งเป็นศาลแห่งใหม่ที่ลูกหลานบ่เคยมาขอเลย มื้อนี้ก็ ถือโอกาสมาขอโชคลาภจากปู่เลยจังใดก็ สิจุดเลขธูปกับเขย่าเซียมซีอยากให้ปู่ ประทานโชค ให้ไปผ่านทางช่องอำพลนี่ไปหา เอฟ ซี ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภ กับศาลปู่แห่งนี้เด้อเด้อสาธุเด้อครับปู่เด้อ ครับแล้วก็สิจุดธูปอีกชุดหนึ่งครับเพื่อไปไหว้ศาลย่าครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวติดแล้วผมขออนุญาตท่านผู้ชมไปปักธูปอยู่ ศาลยาแล้วกันครับ ครับท่านผู้ชมอ่าเลขธูปนี่ผมก็สิจุดอยู่ศาลปู่หนึ่งดอกครับ แล้วก็ อยู่ศาลย่านำครับ เลยได้ครับท่านผู้ชม ร่วมกับแห้งครับ ส่วนอีก ธูปอีกแท่งหนึ่งผมก็จะไปปักไว้ที่ศาลย่าแล้วกันครับ ได้ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเขย่าเซียมซี่กันครับ ไม้แรกครับท่านผู้ชม ได้หมายเลขหกครับ หมายเลขหกครับ ไม้ที่สองครับท่านผู้ชม ได้หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดหกแปดเดี๋ยวมาลุ้นหมายที่สามกันครับ ออกง่ายครับท่านผู้ชม ไม้ที่สามในหมายเลขห้าครับได้เป็นหกแปดห้าครับอยู่ศาลปู่ย่านะครับงวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับท่านผู้ชมขอให้โชคดีนะครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับเป็นศาลแห่งใหม่นะครับส่วนมากถ้ามาขอใหม่ๆนี่เพิ่นมักจะให้โชคนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับตอนนี้เลขธูปกับใหม่ไป ตัวหนึ่งแหละครับได้ออกมาเป็นศูนย์เจ็ดครับท่านผู้ชมศูนย์เจ็ด ครับเป็นศูนย์เจ็ดแหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งฟ้าเอ่อทางฟัง ศาลยานะครับว่าจะได้ ตัวไหนล่ะครับใหม่ไปจักโตแล้ว ศาลยา ใหม่ว่าท่านชัดเจนครับท่านผู้ชม มุ่งว่าเป็นเลขตัวไหนครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับท่านผู้ชม นะครับศาลยาเพราะว่า ศาลปูมันจะอยู่ตรงนู้นครับท่านผู้ชมอันนี้ศาลปู นะครับตรงนั้นจะเป็นศาลปู ตรงนี้จะเป็นศาลยาครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง เลขธูปกันครับท่านผู้ชมว่าศาลปูศาลยา เพิ่นจะให้โชคตัวใดครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปอยู่ศาลในฝั่งของศาลปูได้ใหม่หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ได้ออกมาเป็น ศูนย์เจ็ดสามครับท่านผู้ชมศูนย์เจ็ดสามอยู่ศาลปูนะครับ ศูนย์เจ็ดสามครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งทางด้าน อ่าศาลยา ว่าจะได้ตัวใดครับท่านผู้ชม นะครับ ในฝั่งของศาลยาอ๋อใหม่เมื่อไหร่ครับท่านผู้ชม ได้ออกมาเป็น ข้างบนนี่บ่แน่ใจว่าจะเป็นเลขเก้าบ่ครับ แต่ตรงกลางน่าจะเป็นศูนย์ครับ ศูนย์กับแปดนี่ชัด ตัวบนบ่แม่นเพิ่นบ่ให้บ่ครับท่านผู้ชมล่างๆ ขอเป็นเห็นเป็นศูนย์แปดแล้วกันครับศูนย์แปดอยู่ฝั่งอ่า ด้านศาลยาครับท่านผู้ชมศูนย์แปดครับ ในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีหกหกกับศาลใหม่ครับศาลปู่ย่าครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ มาพ้อศาลใหม่ครับเป็นศาล ปู่ย่าครับท่านผู้ชมเป็นศาลปู่ย่าซึ่งเพิ่นเฮ็ด อ่า ไว้ติดกัน เป็นสองศาลเลยครับเพื่อให้ ผู้ที่เดินทางไปมาได้กราบไหว้ มื้อนี้ก็มาขอเซียมซี่กับเลขธูปครับท่านผู้ชมก็หวังว่าศาลปู่ย่าแห่งนี้เพิ่นจะให้โชคลาภเฮาในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่ให้การติดตามรับชมทางช่องอำพล channel นุ่มอามคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นพีมาวิน channel พ่อทองแหล่คนเดิมครับขอให้โชคดีในงวดนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกๆช่องเลยได้ครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับผม